เปรียบดอกไม้ที่แย้มบาน สดชื่น ดังน้ำค้างพร่างพราย การที่เราจะมีความสุขได้นั้น เราจำเป็นจะต้องมีความสดชื่นระดับหนึ่งเสียก่อน ความสดชื่นของเราทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้ด้วยเช่นกัน เราเป็นดอกไม้ได้จริงๆ ดอกไม้ในสวนแห่งมนุษยชาติ เพียงเรามองดูเด็กที่กำลังเล่นหรือกำลังหลับอยู่สักคน เราจะเห็นได้ว่าเด็กน้อยนั้นเป็นดังดอกไม้ ใบหน้าของเขาคือดอกไม้ มือของเขาคือดอกไม้ เท้าและริมฝีปากของเขาก็คือดอกไม้ เราเองก็คือดอกไม้เช่นเดียวกันกับเด็กน้อย เพียงแต่เราอาจจะปล่อยให้ตนเองถูกทับถมด้วยความยากเข็ญต่างๆในชีวิต จนเราสูญเสียความสดชื่นไปมาก ท่านเหวียนปึน ปราชญ์ชาวเวียดนาม ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ได้ประพันธ์กวีไว้บทหนึ่ง ไม่ร่ำไห้อีกต่อไป ไม่พร่ำบ่นอีกต่อไป นี้คือบทกวีแห่งความขมขื่นบทสุดท้าย เมื่อหยุดพร่ำบ่น จิตใจจักสดชื่น เมื่อหยุดร่ำไห้ ดวงตาจักสดใสอีกครา โปรดลองหายใจเข้า ผ่อนคลายร่างกาย และมอบรอยยิ้มให้กับตนเอง ริ้วรอยแห่งความกังวลบนใบหน้าจะจางคลาย รอยยิ้มที่ริมฝีปากทั้งสองจะคืนความเป็นดอกไม้ ดอกไม้ของเธอจะกลับมาอีกครั้ง ประติมากรในทุกยุคทุกสมัย ได้ขวนขวายพยายามที่จะถ่ายทอดรอยยิ้มอันสดชื่น จากความกรุณาที่อ่อนโยนลงบนพระพักตร์ของพระพุทธรูป บนใบหน้าของเธอมีมัดกล้ามเนื้ออยู่เป็นจำนวนมาก ทุกครั้งที่เธอกังวล อารมณ์เสีย หรือโกรธ มัดกล้ามเนื้อเหล่านี้จะตึงเครียด หรือบิดตัวจนผิดรูป จนอาจทำให้ผู้ที่เห็นรู้สึกหวาดกลัว เมื่อหายใจเข้า เธออาจน้อมความตระหนักรู้ที่ไร้การตัดสินใดๆ มาสู่ความตึงเครียดเหล่านั้น และเมื่อหายใจออก เธออาจผ่อนคลายความตึงเครียดเหล่านั้นลงสักเล็กน้อย และยิ้มให้กับตนเอง เมื่อเธอฝึกฝนต่อไป ความตึงเครียดต่างๆจะสลายไปพร้อมกับลมหายใจ ที่เคลื่อนเข้าและออก เธอสามารถฟื้นฟูความสดชื่นของดอกไม้ที่อยู่ภายในตัวเธอให้กลับคืนขึ้นอีกครั้ง การสร้างความสงบ ความผ่อนคลาย ความสดชื่นนั้นถือเป็นการฝึกฝน การหยุดในการภาวนาวิถีเชน หายใจเข้า ฉันเห็นตนเองเป็นดังดอกไม้ หายใจออก ฉันรู้สึกสดชื่น